ภรรยาเอสกันตพงศ์กลั้นใจอัดคลิปครั้งแรกถึงเวลาเล่าอาการสามีไม่มีข่าวดี วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 คิตตี้ คริสติน่าภรรยาพระเอกดังเอสกันตพงศ์วูบหมดสติขณะนี้ยังไม่รู้สึกตัว ตัดสินใจอัดคลิปแจ้งอาการสามีหลังจากที่ไม่เคยได้ออกมาเผยรายละเอียดโดยคิตตี้ คริสติน่า เผยว่าตอนนี้อาการเอสยังวิกฤตต้องดูอาการวันต่อวันและมีอาการหัวใจอักเสบ ภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า สวัสดีค่ะวันนี้ฉันอยากจะมาอัปเดตอาการของคุณเอสที่ผ่านมา ฉันและทางครอบครัวยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณเอสเนื่องจากทางครอบครัวยังทำใจไม่ ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าในตอนนี้อาการของเอสยังอยู่ในวิกฤต พวกเราเสียใจและหนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก ส่วนวาเลนติน่าก็ร้องไห้เรียกหาแต่พ่อตลอดเวลา แต่ฉันก็พยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อลูก แต่ตอนนี้ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันกับครอบครัวจะต้องออกมาบอกรายละเอียดทั้งหมดของคุณเอส ซึ่งฉันรู้ว่าทุกคนกำลังรอฟังข่าวดีอยู่ แต่ในตอนนี้ยังไม่มีข่าวดีเพราะว่าอาการป่วยของเขายังอยู่ในวิกฤต แต่ฉันพร้อมที่จะเปิดใจและพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้มากขึ้น อย่างที่ทุกคนทราบก่อนเกิดเหตุสามีของฉันได้ไปทำงานเป็นพิธีกร งาน Big Debate by CH7 ที่ลานสยามพารากอนขณะที่เขากลางทำงานหัวใจของเขาได้หยุดเต้นกระทันหันและได้รับการทำ CPR ฉุกเฉินและนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดและปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตซึ่งใช้เวลานานมากกว่าที่หัวใจของเขาจะกลับมาเต้นอีกครั้งได้รับ CPR ประมาณ 19 นาทีที่สยามและทั้งหมดใช้เวลาถึง 45 นาทีที่ปั๊มหัวใจรวมบนรถฉุกเฉิน ฉันต้องขอขอบคุณทีมเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินที่ไม่ยอมแพ้ ในการช่วยชีวิตของคุณเอสและพี่ยาช่างแต่งหน้าของเขาที่ตัดสินใจเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อช่วยชีวิตเขาตัดสินใจแบบนี้น่าจะช่วยชีวิตเอส ตั้งแต่ที่เขาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล อาการของเขาก็ยังอยู่ในวิกฤต และมีอาการแทรกซ้อนที่หัวใจวันก่อนหัวใจของคุณเอสก็มีปัญหาอีกครั้ง และแพทย์ก็ได้ทำการช่วยชีวิตไว้อีกครั้ง ซึ่งในเบื้องต้นทางแพทย์ที่รักษาคุณเอสได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบแต่ยังไม่สามารถระบุอะไรได้มากกว่านี้ เนื่องจากอยู่ในกระบวนการและขั้นตอนของการรักษาอยู่ แพทย์ได้แจ้งว่าต้องเฝ้าดูอาการของคุณเอสแบบ วันต่อวัน ซึ่งแพทย์ยังหาสาเหตุที่ชัดเจนและหาแนวทางรักษายังไม่ได้ และยังไม่รู้ว่าจะต้องรักษาตัวที่ห้อง ICU นานแค่ไหนและจะฟื้นตัวเต็มที่ได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ฉันอยากจะขอขอบคุณสำหรับน้ำใจทั้งหมดที่เราได้รับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันอยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยสามีของฉันโดยเฉพาะช่อง7ที่ช่วยเหลือและดูแลคุณเอส ทั้งเรื่องค่ารักษาและให้กำลังใจมาเรื่อยๆเหมือนเป็นครอบครัวของตัวเอง เพราะเอสทำงานหนักและทุ่มเทอย่างเต็มที่เสมอเพื่อช่อง7มาตลอดเอสรักงานตัวเองมากๆและสุดท้ายขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่รักษาคุณเอสอย่างเต็มที่ และแฟนคลับกับเพื่อนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะยังไงเราจะอยู่ข้างเอสตลอดและสู้ด้วยกัน ท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนในวงการที่ข้ามอวยพรและให้กำลังใจครอบครัวของพระเอกหนุ่มเป็นจำนวนมากด้วย